จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน อำเภอพนมไพร วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ณ โรงเรียนบ้านกุดน้ำใส ตำบลกุดน้ำใส อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด นายไพโรจน์ จิตจักร ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการจังหวัดร้อยเอ็ดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน นายอำเภอพนมไพร ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนร่วมกิจกรรมอย่างคึกคัก โครงการนี้มุ่งเน้นการนำบริการจากภาครัฐทุกภาคส่วน ออกไปให้บริการประชาชนถึงพื้นที่ โดยเน้นการบรรเทาความเดือดร้อน ส่งเสริมอาชีพ ให้ข้อมูลข่าวสาร และแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างแท้จริง ภายในงานยังมีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ให้บริการตรวจสุขภาพทั่วไป การตรวจทันตกรรม และให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ให้ได้รับบริการอย่างทั่วถึง รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ยังมีการมอบสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่ อาทิ ถุงยังชีพ รถจักรยานยนต์ และทุนการศึกษาแก่นักเรียน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในท้องถิ่น กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอนุญาตให้จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นจังหวัดพอสว ลำดับที่ 53 ของประเทศไทย